สวัสดีค่ะ
ตูดลงตูดขึ้นเนี่ยสิ
อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ
ลืมลืมลืม ลืมข่าว
หำหดมาได้ตูดขึ้น
ให้ขึ้นมาแล้ว
ช่างเบิ้มบอกว่าวันนี้ต้องเสร็จนะครับ เพราะว่า
สวัสดีครับเต้ยคนสองดำครับ
มีธุระด่วน
เกือบหาย
มาต่อ
เกือบหายนี่เด้เกือบเนี่ย
เกิบอยู่นี่เอาคืนให้แล้วนี่
เขาไปแล้วบ่
โอ้ยเนาะ
ตาย
ว่าแม่นแนม
คืออะไร
เห็น
อ่าหลบช่างด้วยหลบช่างด้วยครับ
ไม่ไปหรอก
ช่างทำงานจนเกือบหลุดนะครับ
อยู่ใกล้ช่างเบิ้มแล้ว วับเลยนะ
อะไรเนี่ย
นิสัยนิสัย
นิสัย
มันต้องเร็ว ไม่ได้นะถ้าเป็นสาวๆเดินผ่านเนี่ย
นี่ครับเราต้องเอฟ
มันเขี้ยว
ซี บอกเอฟ ซี บอกว่า
ขั้นแขว
เอฟ ซี บอกว่าอยากดูทุกช็อตนะครับก็เลยต้องต้องเกาะติดสถานการณ์นะครับ พยายามถ่ายลงบ่อยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ก็คงไม่ว่ากันเนาะคงไม่ว่าเกะกะช่างเนาะ
ตอนนี้ก็ น็อต
เพราะว่าเราพยายาม
ไม่ได้เกะกะเราอยู่ข้างนอกแล้วนี่
เพราะว่าเราจะพยายามจับทุกช็อตนะครับให้ เอฟ ซี ได้ดู เพราะว่า
คุ้มขน
บางท่านนี่ก็ติดตามนะครับติดตามแบบ แบบว่าบอกบอกว่าเหมือนดูซีรีส์เลยอ่ะ
<laughs> มันต้องมีตอนนะ
เออใช่
พบกับช่างเบิ้มเดอะซีรีส์ตอน
ยังไงก็
จำผมดูสิดิ
ใส่น็อต
นี่ครับยังไงก็อย่าลืมนี่ น้องมิ่งดัมซิ่งนะครับ
ค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่ในวงการนะครับแล้วก็เสียเต้ยคนสองดำนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วยกันครับช่วยกันดัน มีมีช่องพี่เอ็มด้วยนะครับอย่าลืมช่องพี่เอ็มนะครับ ช่องพี่เอ็มนี่
อีหยังต่อบาทนี้ น็อต
ช่องพี่เอ็มนี่เป็นช่องเพลงเปล่าเสียเต้ย
ใส่น็อต ใส่น็อตก่อนน่าจะช่องเพลงนะครับ
นี่
ไม่แน่ใจ
เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยเด้อครับทุกท่านทุกท่านนะครับ
สร้างช่องไม่แน่ใจว่าสร้างช่องอะไร
อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วย
สวัสดีนะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างงานแปลง
วันนี้ต้องเซตเขาว่า
พร้อมหมดแล้วนะครับ
ลงตัวครับลงตัว
ฝาตุงก็ได้อะไร
ครบแล้ว
ครบแล้วนะครับ
ก็เหลือการเดินทางนะครับเพราะว่าระยะ แปดสิบเก้าสิบกิโลร้อยนั่นแหละ
นั่นแหละ
อู้
ประมาณร้อยโลนั่นแหละ การไปซื้ออะไรแต่ละครั้งของ ของโซนบ้านกรวดนะครับ
กะไรนะ
เพราะว่าเราอยู่ อยู่เรียบชายแดนนะ
ติดชายแดน
การเดินเอออยู่ติดชายแดนนะครับการอืม
ตชด ครับ ติดชายแดน
การจะเข้าเมืองแต่ละทีนี่ถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็โอ้ลำบากครับลำบาก
ต้องนั่งอะไรนะพี่แสง
อืม นางพี่แสงพี่แสงนี่
พี่เซ ไม่เคยนั่งเลย
เร็วกว่าอะไรนะ
แสงอะไร
แสงอะไรเร็วกว่าเสียงเหรอ
นั่นแหละช้ากว่าเกวียน <laughs> พูดแรงไปป่ะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
พัฒนา
เดี๋ยวนี้พัฒนามากขึ้นตั้งแต่มีรถตู้ โอ้เจ้าก็หายใจแห้งแต่สร้างเบิ่ม
แนวใด
เจ้าเมื่อยบ่
ไม่รู้จะ แดดมันฮ้อน
ข่อยบอกแล้วว่าข่อยสิบ่มาหาบริษัทนี่
ฮึบฮับฮึบฮับอยู่ <laughs>
สั่งแห้ง
สั่งแหงครับถ้ามาบริษัทนี้สั่งแหง
หาหมู หาหมูมาให้ช่างเบิ้มครับแต่ว่าพอดีเป็นหมูป่า ต้มยาก
ไหนไหนก็กูหนาก็อย่างก็
กูหนัก ผมวางบ่ได้ผมวางบ่ได้ผมติดกล้องอยู่แหมมันนี่
เออ วางเลยวะนี่
วางเลยวางเลย
มา
วางเลยวางเลยใจเย็นครับ
นี่
<coughs> เอาลงลอกมา
ลงลอกลงลอก
เบิ่งหูนี่น้ำ
อืม
ขออนุญาตยืนข้างบนนะคะ ทุกคนนี่
ค่อยๆลงครับ
หยิบมาทำนี่
อ๋อ เสียบรูเดียว ลงล็อกหมดเลยนะ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เสร็จยัง
ลงไปแล้ว
อ้าว
จะเสร็จได้ไงยังไม่ได้ใส่น็อต
ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยครับโอ้โห
ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยลูก
หนูหนูรีบค่ะ
หนูรีบค่ะ
หนูเฝ้าอ่ะ
หมูฟ้าว
หนูเปล่าค่ะ
ซ่อมไวๆหน่อยได้บอหมูฟ้าว
สาว
<laughs>
หนูรอไม่ได้
เราไม่ได้
รอได้
เดี๋ยวเราต้องยู่เสาออกนะครับ
สู้ๆนะคะ หนูว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้ย
<laughs>
ตาย โตถิ่มเลยตอนนี้
คือสีมีแห้ง
โตถิ่มชีวิตเลยแบบนี้
อ่าขยับลงก่อน
ชีวิตแห่งแต่ห่างอยู่แล้วมาห่างไปไงเลยตอนนี้
อืม
ถ้าพลาดจากตอนนี้ไปหมดสิทธิ์เลย
นี่ครับ ทำไปสนุกไปนะครับเราตากแดดเราไม่เครียด
ไม่เครียดครับวันนี้เรามีเพลงฟังทั้งวันเลย
เราเกะด้วย
<laughs> หมอล
มีคาราโอเกะหมอลำเรียบร้อยครับ
มาแล้วมึง งานนี้เหลืองกันทุกคลิป
นี่ครับเรียบร้อยครับ
ไม่ต้องสืบ
ชนปั๊มเรียบร้อยเหลือ
ใส่น็อต
ในน็อตแท่นเครื่องเป็นว่า
ใส่เลย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เจอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อันนี้ โซ่นี้
โซ่นี้
โซ่ลิฟต์นะครับนี่
ฮะ
มันเลยไม่ขาดง่ายๆ
โอ้เดี๋ยว
คอหักแล้วยังไม่ขาด
อืม
มันเป็นโซ่ลิฟต์
โซลิป
ำโซลิป
นี่ครับสวัสดีคร
เออโซ่ยกลิฟต์อะ
ับ
อืม
ลิฟต์โรงงานนะ
อ๋อ ลิปอ๋อค่ะ มันเลยแข็งแรงกว่าปกติ
เรียบร้อยเรียบ
มันเลย
เมน
แข็งเติบ
แข็งเติบ
ก็เราจะมาใส่น็อตเครื่องกันนะ
ไอ้น็อตแทนเครื่องเขาอยู่ทางไหนหมดวะ จะได้ไปแก้ไขตัวนี้นะย่อยโป๊ะโป๊ะอยู่นี่จะได้เศร้า
เดี๋ยวไปเอาน็อต แน่นแล้ว เอาน็อตได้ป่ะนี่เดี๋ยวผมลงลงไป
เดี๋ยวหนูหลบ
เอาเลยเดี๋ยวเอาแป๊บมาให้
มั่งมั่ง
ขอโทษนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ร้อนมาก
ไปเลยค่ะ
ใส่น็อต
ไปเลยค่ะ
อันนี้ไม่แม่โซซีเนียลป่ะตัวนี้โอ้โซปะทุงโซซีเนียลกลับยัง
อ่า
ก็
กลับตังโดนแล้วจ้า
หื
ครับอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง
โอ้ยเปลี่ยนรองเท้า
อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราจะเอาลงครับรวมทั้งผมด้วย
ตัวหนึ่งเปื้อนรองเท้า มันน้องเขียวใกล้จะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
เอาต้องเอานี่ออกได้ปะ
เอาอย่างออกเอาออกไปเลยเดี๋ยวมาดึงออกข้างล่างเลย
เมื่อกี้ช่างต้นก็กังวลนะครับตรง
ปล่อยน็อตก่อน
เทอร์โบเป็นป่ะช่างต้น
ฤดูกาลหน้าหนาวนี่นิ้วลอกมากเลยดูทุกคน
เป็นห่วงตรงเทอร์โบครับแต่พอวางแล้วก็
คนทำงานเนาะ
ประมาณสักสองนิ้วมือแล้วก็
โอ้โหทุกคนอันนี้คือยังลอกแค่นิดเดียวนะ
ระวังหัวด้วยครับ
ยังลอกแค่นิดเดียวนะ
เอากระแสแตกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเสาออก เรียบร้อยครับ
น็อตตัวหนามันไปทางไหนล่ะ
พอดีเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลยครับ นะ
เห็นตัวน็อตตัวหลัง
แล้วก็มา
จาน
กันเครื่องก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตัดใจหน่อยได้เดี๋ยวก่อน
เยอะสุดแล้วนะทุกคน เปื้อนรองเท้าอ่ะ ไม่เป็นไร
โอ้ถือตัวรางมาหามึงเอ้ย นี่ก็ถือตัวพุทธ จิบหายแล้วโอ้
เนาะ
ติดแทนเครื่องตัวล่างนะ
ที่ปะ
ยึด นั่งกั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ควง
อ่ะ
ควงยันเดี๋ยววะ ไปวะ
เอาเอาเอานี่ เดี๋ยวสิแง่บอกตัวนี้ลงไปให้
ไป
อ่ะแง่ปากคลิปล็อกเขานั่นนะให้มันถึงเลขตัวเนี้ยเออแง่มันลงไปถึงเลขข้างล่างนะ
อืม
โอ้
โอ้แห้งดีแต่ว่าเจ้า
ไกลเถอะวะ
กลับคืนมา
กลับมา หาไงเฮ็ดจังไดล่ะเอาค่อยควงงัดเอา เอาด้ามบล็อกเสียบเข้าไปเอาไปควงงัดเข้าไป ได้หูแรกก็ซ้ำได้ละ ไอ้ควงก่อนเลย เอาด้ามบล็อกกันได้บ่
บอกขยับเลย เออนั่นละ แมนเลย
เอาน็อตอ่ะ
โอ้ย ไปทั้งคนทั้งตะวันเกิด
มองไม่เห็น
ต้องติดได้
ไปผิดยังไง เออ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  อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย เก่งจังเลย
เก่งเก่ง
มันมีตรงบ่
เสร็จเดี๋ยวนี้แหละทุกคน
มันมันตรงบ่
บอ
ไปทางไหน
ดันดากไปคนนะ
ดันดาก็ไปหาตัวปั๊มบ่หาตัวถัง
ไปพี่ไปพี่ นี่ไปคนละ
อ๋อเปิด
โทรศัพท์ใครหรือเปล่าคะ
เปิดยากนะ
อ๋อเมื่อกี้โทรศัพท์ใคร
อีก เออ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 
เอาน็อตนั่นมาว่ะเดี๋ยวมาหย่อนเดี๋ยวผมหย่อนตรงนี้ให้
เข้าแล้วคนเดียว
เดินไหนยัง เข้าแล้วบ่ มาท่านตรงมาท่านตรง
ถ้าย้อนทางนู้นได้ย้อนย้อนได้หมดเลย เล็กไม่ตรงหรอก
น็อตมันพอดีเป๊ะเลย
กลายเป็นตุ๊กแกเกาะซะละ
นิดเดียว
เดี๋ยวมันเหลื่อม
บ่ได้บ่
บ่
มัน
ฝั่งไหนวะ
เอาตัวเอา
ไปทางไหน
เอาตัวหนาเอาตัวพุ่นให้ได้ก่อน
นี่เนี่ยเอานี่กันเลย
งัดหาเลย
มาทางนี้
เออ
เว้ย
โอ้เลื่อน
เดินไปทางไหน
เดี๋ยวนะ มันต้องมาเอาอะไรมางัดไอ้ไอ้ตรงแป้นยาง
โอ้ยเป็นเหล็ก
มันไม่ไป เนี่ยอันเนี้ยมันเหมือน เหมือนเครื่องอะมันอยู่ตัวแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วเข้าแล้ว
เออเอา
อันนั้นมันงัดแต่เป็นเหล็กหาแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ นิดเดียวดันมาเนี่ย
ไป โอ้ยน้อง
หมอลำ นั่นแหละ นั่น แทงอีกอย่างอีก นี่ละ ได้งานอยู่ อีกหน่อยนึง
เอา ปล่อยมือ
ยุ่งหา นี่
เอออ๋อ
เหลือหนึ่งหูโอ้ยาว
เหลือหนึ่งหู
ยังบ่ตรงหูนี่
ไอ้แผ่นเหล็กเหลือมันก็ตรง
เนี่ย
อืม
โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ครับไม่ลืมครับ
ไม่ลืมครับ กดจนจะเป็นลาบเป็นก้อยกันอยู่แล้วครับ
นี่นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะนี่
ครับผม ยินดีครับ
หยดจริงๆเลยข้างล่างไหม
โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ